สมน้ำหนาบ่บัดนี้บุตรตาน้อยซ้อนสั่งเจ้าเห็นบ่
สั่งสอนก็คือ
อันสั่งสอนนั่นล่ะ
จังสั้นเหรอเจ้า จะมาเบ้าจะมาเบ้ามัน
นั่นล่ะเบ้าหยังว่าสั่นบ่ฟังลูกฟังผัว อันหมู่เถียงผัวดีๆก็เห็นแต่บ้านสมสะอาดเนี่ย
เจ้าเบ้าจังเบ้าจังว่าจนเจ้าบ้านเป็นน้ำสิทธิ์น้ำทานข่อยสติเมนบอ
มันกินนั่นกินน้ำท่านเจ้าหันละ
จะมาเบ้าจะมาเบ้ามันเป็นน้ำจักน้ำสารเจ้านั่นละเท่าวันนี้เท่าคำแสน
บาดโทมาจังสิดู
สินท่านข่อยเป็นของดีบ่ด้อยค่าจักสารเจ้านั่นหน้าบ่มีค่าทอหยังบ่มีค่าทอหยัง
บาดโทมาจังสิมาดูผิดอันจักสารข่อยเทเท่าอันบุญมี
ว่าไปว่าไปมันจบแล้วข่อยฟังเจ้าบ่
ข่อยเนี่ยบ่ว่าดงบ่ว่าดงบวนเวียงบ่ว่าดง
ดง
เบียนบุง
เออ
นี่ก็ได้มีแต่ได้เงินตาท่านกับศีลของเจ้านั้นได้อีหยังหือท่านไปก็มีแต่เหมิดก็เหมิดตัวศีลนั่นก็ได้ไปฟังเทศน์สมือสมืออันฟังเทศน์แล้วว่าสันตกตอนเพลกับว่ามาบ้านสำเพลเอารับเศษเพลน้ำเพลินมาหอดแล้วอ้างว่าสันโอ้ยอาหารอยู่วัดแซ่บแซ่บเท่าไอ้พี่ตุพี่ตุ้ยมาหอดแล้วว่าสันโอ้ยก็ปวดขาเบาหวานก็เกิน100 280เฮ้ยยังว่าตายเขาว่าซะถอด
ไปท่านมันได้หยังวัดที่เจ้าว่าแม่นบ่
ท่านแล้วมันได้อีหยังกลับขึ้นมามีแต่ถ้วยเป้าตัวเท่าอันนี้
ไปรักษาศีลมันได้หยังวัดตี
นั่นตี
อ้าวเพิ่นก็ยังว่าท่านเอาบุญรักษาศีลเอาคุณภาวนาเอาของในเท่าอันนี้
ท่านเอาบุญนั่นบุญเจ้าอยู่ใส
บุญ
รักษาศีลเอาคุณน่ะมันคุณเจ้าแม่นหยังภาวนาเอาข้องนั่นข้องเจ้าแม่นอีหยังยังเก่งกับแม่นข่อยไปตัวข้องเจ้าหนนะ
อ้าวข้องหยังข้องหยังข้องข่อยหยังเท่าอันนี้
ข้องถ้ากินนั่นแล้ว
เอาก่อน
เขาก็บ่หนึ่งไงข่อยกินแม่ไปวัดพุ่นน่ะอันไหนก็ได้
ก่อนข่อยสิลงเฮือนไปเก็บม่อนก็ดีไปวัดไปว่าก็ดีขอกระปนไว้ลวกผักไว้มีแก้วขอกระตำไว้เขาก็ขวหนึ่งใส่กล้องนั่นน่ะเด้เจ้าสิข้องกินเฮ็ดหยังขันย่ำกินกะจังกินก็เป็นบางคาบไก่เขาอกเข้าใจในเต้ละเท่าอันนี้
อันใดก็เว้าน้ำผัวมับมับก็สิหักมีดตอกเข็มซะบ่
หักโลดหักโลดจะสักกุยซื่อๆจ้างเท่านี้กับบ่เงึดเท่าอันนั้นดอก
อันว่าอยู่ได้นี่เท่าอันนั้นบ่เงืดเท่าอันนี้ติ
บ่มีบ่เงึดแสนจักเม็ด
อันเท่าอันนั้นก็บ่เงืดเท่าอันนี้นี่คันเงืดเท่าอันนี้เท่านี้สิหักมีดตอกให้เท่าอันนั้นเบิ่งแน่ว่า
ก็ยังว่าบ่เงึดนั่นละหักโลดจะสจาซื่อๆจ้างมีก็บ่เงึดแสนดอก
เอาอันเบ้าอยู่นี่บ่ฟังลูกจักเตียตัวเดียวนี่
ตายลืมข้าว
เว้าให้ฟังอยู่เดี๋ยวนี้มันยังบ่ห่วงฟังอยู่ตกเถียงกันละมาเงิดแท้เดี๋ยวนี้
เป็นงานอดิเรกดอกลูกเอ้ยกันเว้ากันจังซี่ล่ะอันบ่แน่นผิดกันนี่เนี่ยเคยเว้าจังซี่มาตาใด
อันเมื่อใดบ่ได้จมนี่กินข้าวบ่แซ่บเป็นบ่พอกับแม่นี่เฮ็ดจังได
กะไข่ตัวมันบ่ลงคออันพ่อก็มาหัวตั้งแต่กินข้าวแซ่บมื้อนี้แหละลูกเอ้ย
เอากระสันผู้เจ้าก็เถียงกันจักสิลงไปหาเล่นอยู่ดอก
ตาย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 จะเฝ้า
ฟังพ่อฟังแม่เนี่ยคือบ่ถามพ่อน่ะเป็นหยังคือกินข้าวแซ่บมื้อนึงมื้อเดียว
เป็นหยังฮะกะเว้าในแต่ละเฮ้อ
อย่าเว้าแห้งแม่เจ้าสิได้ยิน
ซึมเอาติ
เดี๋ยวนี้
เป็นหยัง
พอมาเห็นแม่ห้างแม่ใหม่บ้านสมสะอาดนางเจอเลย
เว้าจังไหนจะสิหาแม่ไม่ให้ข่อยว่าติ
เอาแซ่บไป แม่ฮ้างแม่หม้ายบ้านสมสะอาดจะได้มาผู้ดีแท้
นั่นแหละ อีแม่สิเอามีดตอกใส่หัวเจ้า
อย่าเว้าแฮง
แม่นหยังระดำลงซุบซิบหยังมาหันลูกหลาน
คือจังซี่ดอกอีแม่ โอ้ เพิ่นบ่ให้เว้า
ไปไส ไปไสลูก
สิไปหาเล่นนำหมู่
อย่าไปเถาะ ขอร้อง
เป็นหยัง
ฟังอยู่นี่ละ หาเตียงแม่เจ้าสูน
เออ เอากะสันลูกสินั่งฟังทางล่างเด้อ
โอ้ สิไปทางล่าง
แม่น สินั่งเล่นทางล่าง
ไปเล่นหม่องอื่นเด้อ
เออ บ่ไปดอก
มี
เอิ้นเมียแม่
ว่าจังไหนบัด
จังซั่นแล้ว
เอาอันนี้
คันเว้าแน่เจิดไปมันมีว่าซั่น ว่าหยังก็แสน วังหันว่าไม่ดูมีสิฟัง
ซ้ำลูกเฮาบ่อยู่ ซ้ำลูกเฮาบ่อยู่ เอาจังซี่เนาะเฒ่าเนาะ
เอาจังได๋ล่ะเฒ่าอันนี้
เออ เฮามาเซาเว้ากันแนวคำมันบ่แม่นเด้อ โอ้ เฒ่าเด้อ
คำบ่ม่วน คำบ่ยินนี่ติเฒ่าแม่นบ่
เออ มันบ่ม่วนบ่ยินก็เซาเว้าซะ โอ้ ข้อยย้านลูกอยากอายผู้อยากอายคน เฮามาเว้าตก เว้าให้มันม่วนตกลงกันง่ายๆ เนาะเฒ่าเนาะ บ่ให้มันถืกต้องปองดองเข้าใส่กันเนาะ
โอ้ ความดีความงามความนวลนี่ว่าติ
จ้า มี
เว้า เอ๋ย เอาแสนว่ามา มีสิฟังเบิ่ง
อันคิดพ้อความเก่าความหลังแม่เฒ่า
จังว่านี่ล่ะ เว้ามาเบิ่งดู แล้วเป็นตาสาร
เว้าซะเถาะ
ฮะ
ถ้าสมัยข่อยเป็นพระมหาหนุ่มน้อยมาอยู่บ้านสมสะอาดนี่แม่เฒ่า
เจ้าสิเลือกอดีตให้ฟังสติเดี๋ยวนี้
เอากับเว้าความดีความงามเนาะ
โอ้ เอาว่าไป
เจ้าก็สิจื่อได้ เจ้าก็มาบิณฑบาตเส้นนี่แม่เฒ่านี่แม่นี่
จื่อได้ จื่อได้
เออ มากับเพิ่นหลวงอาจารย์นี่ล่ะ เออ ก็ย่างนำก้นเพิ่นเนาะ ก็เป็นพระน้อยแม่ จังใดจังทาแป้งปุ้ยลุยไปแต่ใส่บาตรบัดนี้แม่ ปาด แม่นเทวดาจังใดมานั่งอยู่อ่าวนี่ก็กะว่าจังซี่แล้ว ว่าท่านพอข้าวเดียว ใส่บาตรหลวงพ่อแล้วก็มาใส่บาตรข่อย เออ ข่อยละ โอ๊ย ใส่เนาะ มันเริ่มเข้ามาเนาะ ผู้นั้นก็ใส่ ผู้นี้ก็ใส่ บัดสิไปวัด ข่อยละค้นหาปั้นข้าวเจ้าสิตายก็บ่เห็น ก็ยังว่า
เจ้าเป็นหยังยังสิไปหาค้นหาปั้นข้าวข่อย เจ้าจำได้อยู่ติ
เออ ค้นไปค้นมาถืกกลิ่นแป้งห้วยนี่ล่ะของเธอ ก็ว่า
อ๋อ
บาดที่นี่ข่อยย้านมันหลงเฒ่าเอ้ย
จังไดบัดเนี่ย
มีเทคนิคใหม่เลยแหละเฒ่าเอ้ย
เทคนิคใหม่จะเป็นจังได
หลวงพ่อว่าปะละมหา ไปบิณฑบาต ข่อยก็ลอยเข้าไปในห้องตัว เอาลูกไม้ขีดไฟเหน็บหูมาพร้อม
โอ้ เอามาหยัง เอาไม้ขีดไฟมาหยัง ไม้ขีดไฟ
เอาก็ยามมาใกล้ๆ ยามเจ้าใส่บาตรปั๊บ พอเจ้าเผลอสิปิดบาตร ข่อยก็ไม้ขีดไฟเสียบไว้ปั๊บ นี่ละปั้นข้าวเธอ เขาว่า
โอ้ เอามาหมาย เอามาหมายปั้นข้าวข่อย
ทั้งพุ่นแล้ว ทั้งพุ่น
คันมื้อใดมื้อหนึ่งคันบ่เห็นปั้นข้าวข่อย หรือบ่มีเครื่องหมายหัวไม้ขีด บ่ได้กินข้าว หรือบ่เห็นปั้นข้าวข่อย
บ่ได้ค้นหายาก ว่าแต่ปีนขึ้นมาเห็นไม้ขีดตีจีดี
โอ้
ซ้ำกันแหละครับ เสื้อเหลืองๆ นั่งอยู่นี่มั่งหั่น
โอ้ย เจ้าก็สร้างจำได้ดีเนาะ เฒ่าอันนี้เนาะ เอ้า ว่ามาบัดนี้สิเว้าหยังอีกบัดเนี่ย
เอาบัดนี้ข้อยจะเว้าสู่ฟังเด้อเฒ่าเด้อ
จ้า
บ้า เมียมาเว้าคล่องแข็ง
ข้อยคิดเห็นความอดีตเจ้าเว้ามาหม่องหั่น ข้อยก็เลยใจดี
ม่วนๆ ตะกี้ตั้งแต่เฮาเอากันใหม่ๆ มันบ่เป็นจังซี่ดอก ตั้งแต่ว่าเจ้าเว้าบ่ดี เว้าให้แต่ข่อย ข่อยก็บ่ซังเจ้าเด้อเฒ่า ข่อยก็ยังฮักเจ้าอยู่ ข่อยป๋าเจ้าบ่ได้ดอก แต่ว่าข่อยสิหาตื่ม
แน่ อันนี้ล่ะแนวข่อยสิ มันสิเกิดเรื่องอีก มันสิใจดีครับ เป็นใจร้ายอยู่เท่านี้ก็ได้
ฟังซะก่อนแน่ ข่อยก็เว้านัวหัวม่วนไปซั่นล่ะ
เอา ข้อยก็พอสิเข้าใจความรู้สึกเจ้าอยู่ดอก เอาเว้ามา เฒ่าเว้ามา
บาดแน่ อ้าว จังว่าในตอนนี้ ฟังบทสาม ตามคำกลอนสุนทรเทศน์ น้อแม่น้อมแน่ ผลแดงเอดได้กล่าวเว้ากันตามเข้าเรื่องนิทาน โยมแม่เอ๋ย โยมพ่อเอ๋ย ก็เจิญโยมทุกๆ ท่านในจดจ่อกันใจวัง มื้อนี้นั้นผู้ดีตายหน้าไหลยัง หน้าไหลยังสิแม่นจริงกะเลยบ่ บทนิทานกันบทของพ่อกาวีเจ้าเก่า แม่ใหญ่เอ๋ย มอบให้จารย์สำรองรับหน้าที่ มารับเป็นดอกโพธิ์เฒ่า รับหน้าที่เฒ่าคำแสน ในเรื่องมื้อนี้ ลูกชายอกอังแขน คือจังแม่นดอกความมัน แม่ใหญ่เอ๋ย จันคำแสนเป็นคนเมา เป็นคนมึนกันมืดมัวมุมเมา มีแต่เมาเหมิดมื้อ เห็นเมียมาอยากมั่งมน แม่ใหญ่เอ๋ย พ่อใหญ่เอ๋ย สูนให้เมียกาพองนั้น หาจังหนึ่ง เฒ่าใหญ่มีจนหัวหมุน เจ้าเมียตีโตสิปันมาไงเมียงมอน ถ้าเมียเอ๋ย มื้อนี้นั้นตาคำแสน ก็เป็นดาวดอกก้อนอีกจากบอนกันจากคนเนี่ย เว้ากับเมียของตน เฒ่าแม่มีผู้เดียว มีเอ้ยมี เฒ่ามีจ๋า
แสนเอ้ยแสน แม่นหยังแสน
เฒ่ามีจ๋า
แม่นหยังพี่แสนจ๋า
เอ้ย เมียข่อยขี้ละลายกะจ๋าเป็น
วิ
ให้แม่ข่อยปลื้มใจ
จ๋าเป็นตัวเนาะ ข้อยก็กินผงชูรสอยู่แม่เฒ่า อันนี้สังหาเว้าของข่อยขี้ลายให้ มาข้อยก็เคี่ยวเป็น
จ๋าเป็นคือเมียข่อยบ่
<laughs>
ถ้ามีเอ้ย สองคนเฮาอย่าเข็นเกี่ยว มากลมเกี่ยวน้อกันดีกว่า สิเฮ็ดให้ครอบครัว ถ้ามีเอ้ย สิเฮ็ดให้ดอกครอบครัวฮุ่งเจริญดอกก้าวหน้า บุตรตาน้อยสิซื่นบาน มีเอ้ยมี
แสนเอ้ยแสน
อย่ามาแสน แสนคือเสียวหลาย
โอ้ ขอโทษเฒ่า ข้อยกะม่วนนำเจ้าเนาะ ว่าจังได๋เฒ่า ว่าจังได๋
อันตะมีแสนเอ้ยแสนนี่เห็นบ่ทางพี่เพิ่นว่าจ๋าจ๋าอยู่นี่ แม่ฮ้างแม่หม้ายเจ้าบ่เหลือใจติ
จ๋าดูๆ เปียงมันสิมีเลี้ยง
ถ้ามีเอ้ย นับตั้งแต่มื้อนี้นั้นแน่ ให้เซาหมั่นสาทางทานแน่ การฟังธรรมนอกจำศีล ให้งดสาเด้อเจ้าแน่ นอนอยู่เย็นอยู่เยา อย่าไปเมาแนวบ่แม่น ถ้ามีเอ้ย แขนของเฮาสองแขน ให้มาแอแอนปอน ผัวซ้ายก็ใส่กันเด้อมีเด้อ เด้อมีเด้อ เนี่ย ถ้ามีเอ้ย การทำทานว่านั้นเหมิดเป่าเป่าอย่าเมาหลาย ตายสร้างว่ามันที่ หมู่พระเณรอย่าไปยุ่งเนี่ย ชาติเพิ่นนอนเทพงอยู่ซื่อๆ ดอกนา นาบ่ทำเวียกบ่เกี่ยว ตื่นเช้ามา หาขอกินเพียงอย่างเดียว อุ้มกระโปเหล็กย่างอ้อมบ้านล้วนต้วนล้วนต้วน ทางขี้คร้านเลื่อนแผ่นดิน แล้วว่ามันเพิ่นสิเตรียมสมภารบ่เป็นอีพอ บัดที่ใดแท้บ่ทันถึงบางถึงข้าวเนาะ จ้า อี โอ้ย เอาใส่เร็วแน่ยั่นได้ <laughs> โอ้ย ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อแม่เด้อ ที่พากันหลั่งกันไหลมา ผู้ใดกะทานนำกัน สร้างนำกันจ้า อันตะวาแนวเดียวนั่นล่ะ สิขอถามอีแม่แน่ มันได้ตั้งแต่ใบบ่ทันสุก ก็สิไปซื้อแก๊สใส่มาบ่ มีบ่อยู่ห้วยแถลง มีแก๊สบ่ <laughs> บ่ทันสุกจักใบอยู่ มีบ่ใบมันสุกใบแดงๆ นี่นะ เอาลุกเด้อ ผู้ใดลุกก่อนกับผู้นั้นได้บุญก่อน ผู้ใดลุกทีหลังก็ได้บุญกลางเรื่อง กับผู้ใดบ่ลุกบ่โย สาธุเด้อ เกี่ยวกินตี๋นนี่เด้อ สาธุจ้า อีแม่รอบสองเด้อนี่ แล้วพ่อใหญ่ก็นั่งซื่อๆ อยู่ บ่เห็นบ่ หมู่ผู้หญิงเพิ่นทำบุญเนี่ยนะ ลุกซะแม่ โอ้ ระหว่างพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ไผสิดังกว่ากัน บัดสิมาที่รุ่นวัดตี เอา โอเค ติดถา <laughs> เอา คันบ่มีก็มาแลกอยู่ในยามนี่เด้อ โอ้ย จั่งว่าในมื้อนี้เนี่ย เปิ้นว่าพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเวียกบ่งานกันบ่กอง ตื่นเช้ามาอุ้มโปเหล็กอ้อมบ้านล้วนตวน ล้วนตวนทางขี้คร้านเลื่อนแผ่นดินนี่ สิเฮ็ดหยังทำหยังล้วนตั้งแต่ ขาดสิ้นล้วนตั้งแต่อาศัยโยม ฟังแต่ทอมทอมจาเป่าป่าช้า กันชาวบ้านเอง ให้ทำทานแนวนั้นนี่ หาวิธีเอาเงิน หาวิธีสิเอาเงินสิพาสร้างดอกพากอง หลวงพ่อเอ้ย หลวงพ่อ หลวงพ่อ ใช่ละ บังเสาก็เลยกล้าฮ้องแฮง โอ้ย หลวงพ่อเอ้ย แม่นเพิ่นฮู้จักบ่ พวกญาติโยมผู้อยู่บ้านเขายังยองดอกตำใด เห็นว่าขอเขาได้ก็ขอนำขอนี้ เศร้าสาธิตวี ก่อนสิเสียกันหลายล้น เฒ่าเด้อ เฒ่าเด้อ อย่าไปดูหลาย ไปวัดไปวานั่นก็ได้ เฒ่าแม่เอ้ย เพิ่นว่าเงินแบงค์ร้อย แบงค์ร้อยขาดไปเพียงสตางค์หนึ่ง เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเถิง เอิ้นว่า 100 ได้ ให้ลองเว้าดอกเบิ่งดู เฒ่าแม่เอ้ย การทำทานว่านั้น ให้เซาซาอย่าไปได้ สิได้เท่าเบียดกันจังกัน ทุกๆ วันบ่มาทุกๆ วันเสียเรื่องลื่น บาปกะกรรม บาปและกรรมกะตามทอน บาปกะเอาเน่ากะสร้าง ไผสิว่าเฮ็ดผิดอย่าง เฒ่าคำแสนบ่เงิดงอ คิดเบิ่งเพียงไตพ่อเฒ่าพ่อใหญ่คำหมื่น ลาวบ่เข้าวัดดีเดียง อายุยืนฮอดเกือบ 100 โอ้ย ลาวนั้นเนี่ย กะจังตาย ก็มีเอ้ย โอ้ย นอนนอน ถ้ามี
จังได
บ่ต้องไปดูปานนั้นก็ได้ดอก คิดเบิ่งเปียง เฒ่าพ่อปู่เจ้าได้อีพ่อคำหมื่นนั่นน่ะ ลาวบ่เข้าวัดเข้าวาดอก แต่ปานแล้วก็ยืนเกือบฮอด 100 พุ้นตัว ลาวนั่นก็จังตาย เจ้าละย้านล้มย้านตายเนาะ